ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะ
ยายร้อนครับตรงนี้ เนี่ย
วันนี้ทองจันทร์พามาทงหน้าครับ อาทิตย์ละเทือ มาหน้ามาเบิ่งเขานะครับ เขามันก็เกิดงามแล้วครับ มันหังบ่มี ฝนมา
อุ้ยคันหัวมาก
บ่มีฝน แห้งคองๆอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ก็กอไผ่ ที่สายสุนีเพิ่นปลูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ สายสุนี Channel เป็นคนปลูกนะครับ ตัวนั้นเป็นพ่นเถียงเก่าที่มันกกใหม่หลายๆกกใหม่ขึ้นเต็มเลย มีแต่กกใหม่ สาดกล่องให้เบิ่งกวงๆเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่แหละครับคือด้านทองจันทร์เนาะครับเนาะ หน้าทองจันทร์
ยายลงจาน
ครับ
ที่อยากเอาขยะพวกนี้ออก
เก็บออกเลยเก็บออก เก็บไปทิ้งเลย เก็บไปทิ้งไว้โคนมัน
ฮะ
เก็บไปทิ้งไว้ในโคนมัน
โคนเหรอ
ครับ เก็บไปไป
ใช่
เก็บไปลูกเอาไปทิ้งเลย เก็บเข้าไปหันละเก็บไป เก็บไปเทละอันเออโยนเข้าไปเลย เออนั่นแหละคนเก่ง อืม ทุ่งนาย่ามเสานะครับเนาะ อากาศเย็นดีครับบรรยากาศเย็นดีสบาย
อืม
อืม อากาศเย็นสบายเลย
ยายร้อน ดอกไม้พวกนี้เกิดมาก ใช่ คืออะไร นี่คืออะไรนะ โคนเหรอ จะลอยโคนเหรอ โคนโคนอยู่ที่ไหน What is that?
บ่มีหรอก หน่อไม้ก็บ่มีดอก
ที่เบิ่งก่อนนั้นกันเลย
มาบ่ทันเพิ่น
หน่อไม้อยู่นี่
เจ้าของเพิ่นหลาย
เก็บลูกเอาไว้นี่เดี๋ยวให้มันโต
อืม นี่เราเพื่อนๆทุ่งนายามเช้า ทุ่งนายามเช้าเนาะ <coughs> ทุ่งนายามเช้ามันก็อากาศเย็นดีเนาะเพื่อนๆเนาะให้เพื่อนๆได้เบิ่ง ครับผม แดดจ๊ะเลย แดดจ๊ะแดดแจ้ง เพื่อนๆผู้ใดเข้ามา เบิ่งก็ซอยกดแชร์กดไลค์ให้ทองจันทร์เด้อครับเพื่อนๆ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อ ครับ เออ ครับผม เป็นตรงหน้ายามเช้า ประมาณสามโมง นี่แหละเพื่อนๆเอ้ย ว่าสิมาแต่เช้ามันบ่ได้มา ว่าสิมาแต่เช้ามืดมันบ่ได้มา ยากหลาน ว่าสิมาแต่เช้าก็ยากหลานน้อยเด้อเพื่อนๆเอ้ย ไปงกมาอยู่จังซี่ล่ะ บรรยากาศทุ่งนาเนาะ บรรยากาศทุ่งนายามเช้า ท้องฟ้าแป้นเอิดเติดเพื่อนๆฟ้าสีคราม ไม่มีเมฆเลย ไม่มีก้อนเมฆเลยนะครับท้องฟ้าสีคราม ถ่ายไปก็ถ่ายแต่หม่องเก่าๆเนาะเพื่อนๆเนาะ คนย่างบ่ได้ <laughs> คนไปไสมาไสบ่ได้ก็หันกล้องกลับไปกลับมาอยู่ ก็กล้วย แต่ก่อนหลายหลายได้เพื่อนๆเต็มนี่เลยเด้ นี่พื้นที่ตัวนี้เต็มเลยก็กล้วย มันบ่ค่อยได้มาหน้า บ่มีทางมันเขาก็จูด เฟืองแหน่ควายกินแหน่นะครับยามแล้งมันก็เลยเบิด จะให้สายซุนี่เพิ่นปลูกใหม่อยู่ ขุดออกปลูกใหม่มีหนออยู่ ให้เพิ่นขุดออกปลูกใหม่อยู่ พวกกล้วยเก่าสิรีวิวใหม่เนาะ เอามาปลูกใหม่นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ทุ่งนายามเช้านะครับเนาะ ครับผม เพื่อนๆเข้ามาก็ซอยกดแชร์กดไลค์ให้ทองจันทร์เลยนะครับเด้อ ครับผม ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับผม
ตาทองจันทร์
ครับ
ตาทองจันทร์
ครับผม
ช่วยอยากเอามีด
เอามีดก็มาเอาสิ